สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันถึงเรื่องคาร์บอนเครดิตนั่นเองนะฮะสำหรับชาวเกษตรกรที่ปลูกต้นไม้หรือว่าคนรักป่าที่ปลูกต้นไม้ไว้เยอะแล้วเนี่ยอาจจะได้ยินข่าวนี้แล้วก็ดีใจก็ได้นะครับผมหลายๆท่านที่คิดจะปลูกต้นไม้มีพื้นที่ว่างนะครับ ก็อย่าลืมปลูกต้นไม้ที่เราจะแนะนำต่อไปนี้นะฮะอาจจะสร้างมูลค่าให้เพื่อนๆเนี่ยเป็นร้อยเท่าหรือว่าพันเท่ากันเลยทีเดียว เดี๋ยวมาดูว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะมาคุยกันเรื่องถึงคาร์บอนเครดิตกันก่อน มาทำความรู้จักกันแบบภาษาชาวบ้านเข้าใจง่ายๆ ฟังง่ายๆนะครับ มาทำไมถึงผมถึงพูดแบบนี้ใช่ไหมจะบอกว่าการปลูกต้นไม้ขายคาร์บอนเครดิตนะครับเพื่อนๆ จริงๆแล้วเนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นู้นแล้วนะ บริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาเริ่มกันแล้วนะ ถ้าใครเคยได้ยินโครงการปลูกป่าเนี่ยจากปตท.บ้างการไฟฟ้าบ้างเนี่ยก็นั่นแหละคือเขานำร่องไปแล้ว หลายๆประเทศเนี่ยเขาก็ออกกฎบังคับใช้นะครับเรื่องกฎหมายนะฮะคาร์บอนเครดิตเนี่ยคือถ้าใครทำการค้าขายส่งออกเนี่ยยังไงก็ต้องมีตัวนี้ประกอบด้วย ทีนี้เรามาฟังแบบภาษาชาวบ้านง่ายๆเลยนะ คาร์บอนเครดิตคืออะไรนะครับ จะบอกว่า แล้วทำไมเนี่ยปลูกต้นไม้ขายคาร์บอนเครดิตแล้วเนี่ยก็คือมันจะสร้างรายได้ได้ให้กับเกษตรกรนะครับอ่ะมาทำความเข้าใจกันก่อนคาร์บอนเครดิตเนี่ยคือ การปลูกต้นไม้แล้วขายต้นไม้ เพราะอะไรนั่นเหรอเพราะว่าต้นไม้เนี่ยเขามีการสะสมนะครับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับหรือเราเรียกสั้นๆว่าคาร์บอนเครดิตนั่นเองนะครับเราขายต้นไม้นี้ให้กับนะครับผู้ที่จะมาซื้อ ก็จะทำให้เกิดการสร้างรายได้นั่นเองนะครับเพราะว่าต้นไม้ที่เราปลูกไว้เนี่ยเขาจะสะสมคาร์บอนนะครับคาร์บอนไดออกไซด์นะนะเอาไว้ในลำต้นนะครับพูดภาษาชาวบ้านเลยก็คือเกษตรกรปลูกต้นไม้แล้วขายต้นไม้นั่นเองนะครับ ทีนี้ อ่ะพอฟังแล้วเฮ้ยปลูกต้นไม้ขายต้นไม้ขายคาร์บอนเครดิตต้นไม้แล้วมันจะขายยังไงยังไงอ่ะแล้วก็มีต้นไม้อะไรอ่ะอ่าข้องใจใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมาบอกกันนะครับก็คือถ้าเกษตรกรนะครับปลูกต้นไม้เนี่ยเราจะเริ่มต้นที่จำนวนสิบไร่นะเพื่อนๆต้นไม้เนี่ยที่จะต้องปลูกก็คือเป็นต้นไม้ยืนต้นนะครับอายุยืนยาวแล้วก็มีเนื้อไม้มีวงไม้วงไม้เนี่ยหมายความว่าคือต้นไม้หนึ่งต้นมันเป็นวงกลมแบบนี้ใช่ไหมเป็นวงกลมแบบนี้เนาะแล้วไอ้วงวงเขาเรียกวงปี แบบนี้แหละเขาเรียกว่าไม้ยืนต้นนะครับผมจะยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับก็คือ ต้นยางนานะครับต้นสักต้นตะเคียนทองนะครับต้นประดู่ต้นมะค่าโมงไม้เต็งไม้ลังนะครับแล้วก็ กันเกลาหรือว่าตะกูอ่ะจริงๆอ่ะคือมีประมาณห้าสิบแปดชนิดนะครับสำหรับต้นไม้เดี๋ยวผมมาทำคลิปแยกต่างหากส่วนคลิปเนี้ยเอาเป็นว่าเรามาทำความรู้จักกับคาร์บอนเครดิตกันก่อนนะฮะ อ่ะอันนี้คือต้นไม้เขาเรียกว่าต้นไม้ยืนต้นอายุยาวนะครับแล้วก็อ่ามันจะมีอีกแบบหนึ่งก็คือต้นไม้ยืนต้นเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่มีวงปีเช่นปาล์มน้ำมันหรือว่าต้นมะพร้าวนะครับหรือว่าต้นไผ่นั่นเองนะครับเพื่อนๆอีกหนึ่งประเภทนะก็คือเป็นประเภทกลุ่มพืชที่เป็นบลูคาร์บอนนะครับก็คือเช่นพวกหญ้าทะเลอ่าแบบเนี้ยก็สามารถเอามาขึ้นทะเบียนได้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรื่องนี้ผมจะทำคลิปแยกให้เพื่อนๆต่างหากทีหลังเพื่อทำความเข้าใจเพราะว่าเดี๋ยวมันจะงงแล้วแล้วคลิปมันจะยาวไปไงนะ เดี๋ยวแบบข้อมูลมันสับสนเพราะจริงๆข้อมูลมันเยอะนะจะค่อยๆทยอยทำให้เรื่อยๆนะครับเพื่อนๆทีเนี้ย <coughs> การขายต้นไม้เนี่ยบางคนอาจจะเข้าใจว่าการขายคาร์บอนเครดิตเนี่ยคือเราปลูกต้นไม้ใช่ไหมแล้วเราก็ไปขายเขาแล้วเขาก็จะมาตัดต้นไม้เราไปจริงๆไม่ใช่นะครับคือเราปลูกต้นไม้สมมตินะฮะเราปลูกต้นไม้สิบไร่นะครับแล้วเรา เอาไปขาย นะครับเอาไปขายคาร์บอนเนี่ยเขาก็จะมีคนมาซื้อของเราต้นไม้ของเราเนี่ยมันก็จะอยู่นะครับจะอยู่เป็นเวลาสิบปีนะครับเพื่อนๆโดยที่ต้นไม้ของเราเนี่ย มันไม่ได้ถูก คนที่ซื้อเนี่ยเขาไม่ได้ไปตัดต้นไม้ของเราเราก็นำไปแปรรูปทำโต๊ะทำเฟอร์นิเจอร์อะไรนะไม่ใช่นะก็คือเป็นลำต้นอยู่คือการซื้อคาร์บอนเครดิตเนี่ยต้องบอกว่าเขาซื้อเพื่อนะครับต้นไม้เนี่ยมันมันดูดคาร์บอนไว้ในลำต้นใช่ไหมก็คือคนที่ซื้อเนี่ยเป็นพวกโรงงานอุตสาหกรรมใช่ไหมเขาจะซื้อเพื่ออ่าอะไรอะลดก๊าซเรือนกระจกคือคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันมันสู่ขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศปุ๊บมันคือก๊าซเรือนกระจกซึ่งทำให้โลกเราเนี่ยเกิดสภาวะโลกร้อนนะครับน้ำแข็งขั้วโลกละลายเยอะเกิดน้ำท่วมเกิดไฟป่าทุกอย่างมันส่งผลกระทบทั่วโลกทั้งหมดเพราะฉะนั้นมันเลยเกิดการซื้อขายคาร์บอนเครดิตขึ้นมาจากต้นไม้เพราะฉะนั้นการปลูกต้นไม้เนี่ยจะบอกว่ามันเป็นการ ช่วยโลกของเรา ด้วยการลดโลกร้อน การลดภาวะเรือนกระจกของโลกเรานั่นเองนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับ คาร์บอนเครดิตเนาะ ทีนี้อ่ะพอปลูกแล้วขายใช่ไหมเพื่อนๆก็อยากจะรู้ว่า ใครที่เขาจะมาซื้อคาร์บอนเครดิตของเรานะฮะก็คือหนึ่งเลยผมจะยกตัวอย่างเช่นพวกโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับที่รัฐบาลเราเนี่ยได้ส่งเสริมให้จะเป็น เขาเรียกว่าเบอร์หนึ่งของอาเซียนเออนะก็จะประมาณนี้โรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะครับสองก็คือโรงงานพวกด้าน อาหารเครื่องดื่มพวกนี้คือทุกอย่างจริงๆแล้วเนี่ย มันเกิดการสูญเสียจากคาร์บอนได้ทั้งหมดเลยนะครับการเขาเรียกว่ากิจวัตรประจำวันของเราเนี่ยมันสามารถทำให้เกิดคาร์บอนได้ทั้งหมดมันจะเป็นการกินการถ่าย การเดินทางต่างๆด้วยรถยนต์การ ทุกกิจกรรมมันสามารถทำให้เกิดคาร์บอนเครดิตทำให้เกิดคาร์บอนได้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีเรื่องคาร์บอนเครดิตเข้ามานะฮะแล้วก็สามก็คือเป็นประเภทโรงไฟฟ้านะสังเกตไหมว่าอย่างโรงไฟฟ้าเนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมปลูกต้นไม้นะครับปตท.อย่างนี้นะครับบางจากอย่างนี้นะฮะโครงการ บริษัทใหญ่ๆยักษ์ๆต่างๆเขาก็จะมีโครงการตรงนี้เข้ามานั่นก็คือเขาเตรียมพร้อมที่จะสร้างเครดิตเพราะว่าโรงงานพวกนี้เวลาส่งออกนอกประเทศนะครับเช่นเช่น อุตสาหกรรมยานยนต์หรือว่าอุตสาหกรรม อาหารและเครื่องดื่มเงี้ยเวลาส่งออกเข้าไปปุ๊บเนี่ยต่างประเทศบางประเทศตอนนี้เขาเริ่มบังคับใช้กฎหมายนี้แล้วคือสมมติว่าผมเป็นบริษัทหนึ่งใช่ไหมฮะก็คือต้องการที่จะส่งออกไปต่างประเทศเนี่ยคนซื้อเขาก็จะถามหาเฮ้ยคุณมีคาร์บอนเครดิตหรือเปล่าคุณมีใบรับรองไหมดูซิว่าคุณมีจำนวนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยอ่าเขาก็จะถามหาตรงนี้ซึ่งมันจะเป็นข้อกฎหมายนะครับใครที่ทำไว้การส่งออกราคาที่ตกลงกันไว้สิบบาทอะไรอย่างเงี้ยก็ขายได้สิบบาทแต่ใครที่ ไม่ได้ทำหรือว่าโรงงานอุตสาหกรรมไหนโรงงานต่างๆที่ไม่ได้ทำไว้นะครับจากสิบบาทต้นทุนมันอาจจะกลายเป็นสิบห้าบาทเพราะค่าสิบห้าบาทเนี่ยเขาจะไปคิดค่าคาร์บอนนะอันนี้เอาเข้าใจง่ายๆกันก่อนจะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆจะบอกว่าบริษัทใหญ่ๆระดับเนี้ยเขารู้ล่วงหน้าระดับห้าปีสิบปีสิบห้าปีกันอยู่แล้วนะเพราะว่า กลุ่มอุตสาหกรรมใหญ่ๆเนี่ยมันขายทั่วโลกถูกไหมเพราะฉะนั้นเขาจะมีการสื่อสารกันมาก่อนหน้านั้นแล้วก็มีความเตรียมพร้อมเพราะว่าเขาจะมารอซื้อจากเกษตรกรอย่างเดียวเลยมันไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีการปลูกป่าอย่างที่ผมดูคลิปต่างๆนะเช่น มหาวิทยาลัย น่าจะเป็นเกษตรศาสตร์แม่โจ้หรือเปล่าที่ เขามีการปลูกป่าทดลองปลูกป่าแล้วก็ เขาเรียกว่า ต้นสักอ่ะต้นสักอ่ะเขาเพาะเนื้อเยื่อต้นสักซึ่ง ทำให้การเจริญเติบโตเนี่ยเขาเร็วกว่าต้นสักปกตินะตอนนี้เขาปลูกไว้พื้นที่รวมผมว่าน่าจะเกิน หกพัน ไร่นะผมดูคลิปถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ หกพัน ไร่ นั่นแหละนะครับคือเขาเตรียมพร้อมไว้แล้วนะครับทีนี้เพื่อนๆก็อาจจะพอเข้าใจแล้วใช่ไหมครับเรื่องคาร์บอนเครดิตอ่ะก็มาดูสิทีเนี้ยว่ามันมีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างนะคาร์บอนเครดิตเนี่ยมันก็มีจากหนึ่งเลยคือเกษตรกรปลูกต้นไม้ขายนะครับแล้วก็จะมีบริษัทรับซื้อแล้วก็ขายที่ไหนเออใช่ไหมเกษตรกรเนี่ยเรารู้ไปแล้วเมื่อกี้ที่บอกว่ามีห้าสิบแปดชนิดอ่ะทีนี้เพื่อนๆก็อยากจะรู้ใช่ไหมครับว่าเกษตรกรปลูกต้นไม้ขายแล้วเนี่ยก็คือ บริษัทไหนรับซื้อนะครับแล้วก็ไปขายที่ไหนใช่ไหมอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูก่อนเลยนะครับ ตลาดรับซื้อนะฮะจะบอกว่ามันมีอยู่สองประเภทนะครับเพื่อนๆหนึ่งเลยคือตลาดคาร์บอนภาคบังคับนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมนะครับก็คือมันเป็นข้อบังคับระหว่างประเทศนะครับหรือว่า ในภาครัฐนั้นๆนะครับซึ่งมันจะมีผลทางกฎหมายด้วยนะครับเพื่อนๆคือเขาจะบังคับว่าบริษัทเนี้ยคุณเนี่ยจะปล่อยคาร์บอน คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยฮะคือจะปล่อยคาร์บอนเนี่ยได้ปริมาณเท่าไหร่ถ้าคุณปล่อยเกินไปแล้วเนี่ยคุณจะต้องซื้อคาร์บอนมาเสริมสมมติบริษัทเนี่ยตั้งไว้ที่ปล่อยได้ หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมนะครับแต่ว่าเขาทำใบรับรองออกมาแล้วบริษัทนี้มันอ่ามันเกินมันต้องสองร้อยเพราะฉะนั้นมันจะโอเวอร์ไปห้าสิบ ห้าสิบเนี้ยเขาก็จะไปซื้อนะครับเขาก็มาซื้อจากภาคประชาชนอ่าจะประมาณนั้นหรือว่าเขาปลูกไว้เองอย่างที่เกริ่นไปว่าบริษัทใหญ่ๆที่เขาปลูกไว้คือเขามีใบรับรองอ่าจะประมาณนั้นอ่าเรื่องประเด็นที่หนึ่งนี่คือมันจะมีผลบังคับทางกฎหมายด้วยนะครับประเด็นที่สองคือเป็นตลาดคาร์บอนภาคสมัครใจนะครับเพื่อนๆก็คือเป็นตลาดธุรกิจสำหรับเอกชนนั่นเองนะครับก็หรือหรือว่าเอกชนเนี่ยมีการตั้งบริษัทขึ้นมาแล้วมารับซื้อจากชาวบ้านเกษตรกรนั่นเองนี่นะมีสองที่นะครับทีนี้มาดูวิธีการซื้อขายกันนะครับวิธีการซื้อขายเนี่ยเอาง่ายๆเลยประเทศไทยนะตอนนี้นะครับมีหน่วยงานองค์กรบริหารจำกัดก๊าซเรือนกระจกองค์การบริหารมหาชนนะครับเพื่อนๆนะหรือว่าที่เราเรียกว่าอบก.นั่นเองนะครับหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือ ที จี โอ นะครับเดี๋ยวผมขึ้นหน้าเพจให้ขึ้นหน้าเว็บไซต์ให้นะครับ จะบอกว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สอทจับมือกับอบก.นะครับก็คือลงนามความ ตกลงประกอบการเป็นศูนย์ซื้อขายคาร์บอนเครดิตนะครับพร้อมเปิดตัวแพลตฟอร์มนะครับ สำหรับ เอาไว้ซื้อขายคาร์บอนเครดิตให้มันซื้อขายได้ง่ายๆนั่นเองเออนะครับก็คือเป็นหน่วยงานของภาครัฐด้วยนะครับ เอาแบบเข้าใจกันง่ายๆนะครับก็คือแพลตฟอร์ม เอฟ ที ไอ เอ็กซ์ นะตัวนี้เป็นแพลตฟอร์มซื้อขายคาร์บอนเครดิตนะครับแพลตฟอร์มนี้จะบอกว่า ถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านเข้าใจง่ายคือมันเหมือน กระดานเทรดนะครับเหมือนเทรดคริปโตก็ได้ประมาณนี้มีคำสั่งซื้อเออมีคำสั่งขายแล้วก็มีคำสั่งซื้อเมื่อมันตรงกันมันก็เกิดการซื้อขายขึ้นเออเอาแบบเข้าใจง่ายเลยนะแล้วก็อันที่สองก็คือ เขาเรียกว่าผู้ซื้อกับผู้ขายมาเจอกันเราจะเรียกแบบนี้ว่าการซื้อขายแบบทวิภาคนะครับก็คือ ผู้ซื้อผู้ขายมาเจอกันแล้วก็โดยมีอบกเนี่ยเป็นตัวกลางนะครับสำหรับการซื้อขายระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายนั่นเองนะครับในส่วนของเรื่องนี้ต้องบอกว่า คนที่ปลูกป่าหรือว่าคนที่ต้องการขายคาร์บอนเครดิตนะครับก็คือเพื่อนๆต้องไปลงทะเบียนนะครับที่ เว็บไซต์ของ ที จี โอ อ่า ที จี โอ นะไปลงทะเบียนเขาเรียกว่า T-VER Cradit เออนะไปลงทะเบียนจะมีขั้นตอนอยู่เดี๋ยวขั้นตอนผมจะ มาทำบอกเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่ามันจะค่อนข้างมีรายละเอียด ค่อนข้างเยอะพอสมควร ทีนี้พอรู้ที่ไปที่มาของ คาร์บอนเครดิตกันแล้วใช่ไหมครับว่าปลูกยังไงมีต้นไม้แบบไหนบ้างนะครับแล้วก็ทำไมถึงเขาซื้อนะครับแล้วก็บริษัทซื้อขายมีอะไรบ้างนะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูราคาซื้อขายกันบ้างนะครับเพื่อนๆราคาซื้อขายเนี่ยย้อนไปสามปีที่แล้วนะเพื่อนๆประมาณการซื้อขายเนี่ยต่อตันนะคาร์บอนเครดิตเนี่ยเขาจะซื้อกันเป็นตันนะครับเป็นกิโลกรัมด้วยนะฮะแล้วก็เป็นตันด้วยต่อตันเนี่ยเราจะพูดรวบๆไปเลยนะเป็นตันเนี่ยย้อนไปสามปีที่แล้ว โอ้ย สะอึกสะอึกขอโทษที ย้อนไปสามปีที่แล้วเนี่ยก็คือตันละประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่าบาทประมาณนั้นยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดบาทนะครับแล้วก็ช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับก็ตันละประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดบาทนะ สามปียี่สิบกว่าบาทใช่ไหมพอต้นปีต้นปีที่แล้วหนึ่งร้อยเจ็ดบาทแล้วณปัจจุบันนะตอนนี้ผมเข้าไปเช็คหน้าเว็บไซต์ของ อ่า ที จี โอ พูดถูกไหมเนี่ย ที จี โอ ถูกละเว็บไซต์ของ ที จี โอ ล่าสุดเลยนะผมอัดคลิปวันนี้คือวันที่ยี่สิบสี่เดือนแปดนะเพื่อนๆราคาซื้อขายต่ำสุดนะตอนนี้คืออยู่ที่ห้าสิบห้าบาทนะครับสูงสุดอยู่ที่สามร้อยบาทต่อตันแล้วผมขึ้นในนี้ให้ดูนะครับผมถ่ายไว้เพราะว่าเข้าไปเข้าไปดูในมือถือมันไม่ขึ้นกราฟไงแต่ดูในคอมพิวเตอร์ก็คือมันจะขึ้นกราฟแบบนี้เดี๋ยวขึ้นภาพให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะนี่แหละที่ผมบอกว่ามันการปลูกต้นไม้เพื่อขายคาร์บอนเครดิตในระยะเวลา สิบปีเนี่ยมันอาจจะทำกำไรให้เพื่อนๆหรือว่าสร้างมูลค่าให้เพื่อนๆนะครับนับจากปลูกเนี่ย ร้อยเท่าถึงพันเท่าได้นะเขาวัดจากเศรษฐศาสตร์เนี่ยเขาวัดกันเนี่ย สามพันเท่าเลยนะเพื่อนๆราคาซื้อขายอ่ะสามปีอ่ะยี่สิบกว่าบาท นะไปเข้าปีที่สี่อยู่ประมาณสองสองร้อยกว่านะตอนนี้แบบเอาแบบพื้นฐานพื้นฐานเลยนะสองร้อยกว่าจนถึงสามร้อยสูงสุดนะตอนนี้ต่อตันนะนะครับต่อตันนะครับ ก็ลองดูนี่แหละนี่คือนะฮะอีกหนึ่งวิธีการนะครับที่หารายได้จากเกษตรกรยุค สี่จี ห้าจี หกจี เจ็ดจี ก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะกี่ที่ก็ตามนะฮะถ้าใครมีพื้นที่ว่างๆนะครับไม่ได้ทำอะไรก็ปลูกป่าดูนะครับแล้วก็เป็นไม้ที่เป็นไม้ยืนต้นเนาะสำหรับคลิปนี้เนี่ยต้องบอกว่าเรามาทำความเข้าใจเรื่องคาร์บอนเครดิตกันนะฮะเอาแบบง่ายๆฟังง่ายๆภาษาชาวบ้านนะ ก็จะประมาณนี้นะฮะแล้วก็ยังไง ขอให้เพื่อนๆทุกท่านมีความสุขทุกท่านนะครับส่วนผมคลิปนี้ไก่บ้านสวนวาสนาดีขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ